มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใส่ไว้ในนี้ ดูเห็ดพวกนี้นะ มันก็จะคล้ายเห็ดอ่องหรือเปล่า เขาเรียกว่า ก็ไม่ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาหาเห็ดอีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เรามาพร้อมนะครับ มาจัดเต็ม ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บริเวณนี้เราเคยมารอบหนึ่งแล้วนะครับ บริเวณนี้เราเคยมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็มารอบนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ก็เห็นชาวบ้านมาด้วย ชาวบ้านน่าจะมาแต่เช้านะครับ ถ้าเรามาสายอาจจะไม่ทันเขาก็ได้ ตอนนี้น่าจะทันอยู่แหละมั้ง เพราะว่าเห็ดก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับปีนี้ ดูร่องรอยตักใบไม้ยังไม่ไหม้อยู่นะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ยังไม่ถึงไหนเลยทุกคน รู้สึกว่าเริ่มเจอแล้วนะครับ ดูดิ นี่ไง โอ้ ค่อนข้างเยอะนี่หว่า บริเวณนี้น่าจะเยอะน่าดู เรายังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ก็เจอซะละ นี่ก็อันนี้ลูกนึง มีสองลูก สามลูกเอง ก็ได้แล้วนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนเลย มันน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ช้อนนะฮะ โดยที่เราไม่ได้เอาช้อนมา ใช้นิ้วนะฮะ อ๋อ ได้แค่สามลูกเองอะ โอ้ นี่ไง นี่ไง นี่ ถ้าไม่ดูดีๆ ก็คือไม่เจอเลย โอ้ ร่องรอยชาวบ้านยังมีอยู่นะครับ ถึงจะมีร่องรอยชาวบ้าน แต่ก็ยังเจออยู่ ชาวบ้านเขาหากันไม่หมดนะครับ ก็ได้หลายลูกละ เราลองหาดูเรื่อยๆ นะครับ บริเวณนี้น่าจะมี ทุกคน อันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ดู อันนี้คือลูกใหญ่นะครับ มีสองลูกเลย ก็ได้สองลูกนะครับ ก็ประมาณนี้ ยังไม่ถึง 10 ลูก มันน่าจะมีนะครับ บางใบไม้บ้าง นี่ไง อันนี้เล็ก น่าดู ไม่เจอ ต้องหาเรื่อยๆ นะครับ ทุกคน เราก็เจอเห็ดนี้ด้วยนะครับ ดูดิ เห็ดนี้มันจะนุ่มนะครับ โอ้ มีเยอะอะ ก็มีหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราเอากลับไปกินนะครับ เห็ดนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไร เนื้อมันจะนุ่มมากนะครับ ดูดิ มา เดี๋ยวเราเอาใส่ถุงเลยนะครับ เราได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกินดิบได้นะเห็ดอันนี้ มันก็ไม่มีพิษนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ถุงนะครับ เรียบร้อย ก็อยู่ในถุงแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาเห็ดต่อแล้ว มันก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราเดินหาเรื่อยๆ โอ้ ทุกคน เราก็มาเจอตรงนี้ มันอยู่เป็นกองเลยนะ ลูกค่อนข้างใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับ มีกี่ลูกนะ โอ้ ค่อนข้างเยอะอยู่ นี่โดยที่ฝนตกมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเห็ดเผาะหรืออะไร นี่ ก็ทีเดียวก็ได้ประมาณนี้เนี่ย ก็ได้มาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวหาต่อเรื่อยๆ นะครับ มันก็มีเรื่อยๆ ทุกคน เราก็เจออันนี้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกกันนะครับ ปลูกกันใกล้ๆ บ้าน เวลาทำกับข้าวหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ดูนะครับ นี่ไง หัวมันก็จะแดงๆ ประมาณนี้ครับ ใช่นี่หว่า ที่เขาเอาไปทำกับข้าวเขาเรียกอะไร เห็ดชาวบ้านปลูกกันไว้อยู่นะครับ มีเยอะนะครับ ก็ดูออกมาก็จะประมาณนี้ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่ ดูที่โดนมัน <coughs> ตรงมาดูไฟนะครับ ไฟป่ามา มันก็เลยขึ้นมา เขาเรียกอะไร นี่ไง ตรง โอ้ ค่อนข้างเยอะอยู่ ก็ไม่ได้มีใครปลูกไว้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกกลางใกล้ๆ บ้าน ก็ตรงก็จะประมาณนี้ อันนี้ค่อนข้างสูง เราไปจับเมื่อกี้นี้หัก เดี๋ยวเราจะดึงอันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่ มาอยู่ในนี่ นี่ตรงนี้ หักสักหน่อยหนึ่ง เอาก็ไปทำกับข้าวได้นี่หว่า ดึงได้ไหม มันก็คืออยู่นี่นะครับ อันนี้คือในป่า ของป่าแท้ๆ นะครับ ก็ดู รอบข้างก็จะเป็นป่าใหญ่ มันหลงมาได้ไง มันก็จะมีเยอะนะ เวลาถ้าหาดูในป่ามันก็เยอะ ก็เห็นมีชาวบ้านหาขุดกลับไปปลูกใกล้ๆ บ้างนะครับ อันนี้เราก็จะไม่ขุดไว้ ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะฮะ ที่เขาทำกับข้าวเขาไว้ใส่ มา เดี๋ยวเราหาเห็ดต่อนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปภูเขา แล้วเราก็มาเจออีกที่หนึ่งนะครับ ดูดิ โอ้ บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะ ก็จะโผล่หัวขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ โดยที่ฝนตก ฝนตกบ่อยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็หายากหน่อยหนึ่ง มันก็ไม่ได้โผล่หัวมานะครับ แล้วเราก็มาเจออีกที่หนึ่งนะทุกคน ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่านะ นี่ไง โอ้ ใหญ่ดีนะครับ เห็ดเผาะขึ้นแบบนี้นะ อันนี้ฝั่งนี้ เมื่อกี้เราอยู่ภูเขาฝั่งนู้นนะครับ เราก็เลยข้ามมาฝั่งนี้ รู้สึกว่าฝั่งนี้จะใหญ่หน่อยหนึ่ง ดูดิ ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะครับ มันก็ว่าฝนตกหลายวันมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใส่ไว้ในนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีไหม หมดแล้วล่ะ มันก็มีเรื่อยๆ นะ เวลาหาดู ฝั่งนี้ก็ใช่ อยู่ใต้ใบไม้นี่หว่า เดี๋ยวเราหาเก็บได้เลยนะครับ บอกทุกคน เราก็มาเจอแบบใหญ่ๆ นะครับ ดูดิ ใหญ่มากนะครับ โผล่มาแบบเห็นเลยทีนี้ โอ้ ลูกใหญ่ทีเดียว โอ้ ดีนะที่ไม่กลับขา ลูกนี้ใหญ่มากนะครับ คือใหญ่ๆ แบบมองเห็นเลยอะ ฝั่งนี้ก็มี แต่ฝั่งนี้จะเล็กไปหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ค่อนข้างเยอะแล้ว อยู่ในถุงนี้นะครับ ดูดิ ก็จะประมาณนี้ ที่ใหญ่ๆ ก็ใส่ไว้ เดี๋ยวเราหาต่อนะครับ ก็เดินหาเรื่อยๆ ก็บริเวณนี้ชาวบ้านน่าจะมาด้วยนะครับ ดูดิ ร่องรอยยังมาใหม่นะครับ ถือว่าเรากลับมาฝั่งนี้หาไม่เจอ นี่เราจะเดินไปดูเรื่อยๆ นะครับ เผื่อเจอนะครับ ก็ต้องเดินลงกลับไปฝั่งนี้ ถ้าเดินบนภูเขาชาวบ้านหาหมดแล้วนะครับ ต้องเดินข้างๆ หน่อยนึง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่าจะมีหรือไม่ ก็หาไม่เจอแล้วนะทุกคน แล้วก็กลับมาเจอเห็ดอันนี้เหมือนเดิมนะ เห็ดที่เราเก็บไว้ตอนแรกนะครับ แล้วก็มาเจอตรงนี้มันก็ไม่เยอะนะ ก็มีหน่อยนึง ก็ประมาณนี้นะ เห็ดพวกนี้มันก็จะชอบขึ้นบนต้นไม้แบบนี้นะครับ ใบตองไม้นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ นี่ไง แล้วก็เก็บเมื่อกี้ได้มาหน่อยนึง ที่เราเก็บตอนแรกที่เราขึ้นมานะครับ ก็อยู่ในถุงนี้ แล้วก็เก็บใส่มาเดินนะครับ อันนี้มันจะนุ่มๆ นะครับ นี่ที่เราเก็บมา แล้วก็มาเจอ ก็เก็บมาเดิม ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เมื่อกี้เราก็เจอหลายที่ แต่ว่าโดยที่มันแห้งแล้วนะครับ น่าจะไม่มีใครเห็น บางคนเขาเจอนิดๆ หน่อยๆ เขาไม่เอานะครับ แบบเยอะก็ไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้มันก็มีไม่ นี่ ขึ้นใหม่ๆ ตรงนี้มันจะขึ้นใหม่ๆ นะครับ ก็ดูประมาณนี้ ยังไม่กว้างมาก ถ้ามันกว้างก็ประมาณนี้ มันกินดิบได้นะครับ เห็ดพวกนี้ เดี๋ยวเรากินให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะนุ่มๆ นะครับ นี่ โอ้ กำลังขึ้นเลย แบบนี้มันก็จะเริ่มเหี่ยวแล้ว เอาหมดนะครับ เห็ดพวกนี้จะชอบขึ้นฤดูฝน ถ้าฤดูร้อนก็หาไม่เจอแล้ว ไม่รู้เขาปลูกกันหรือเปล่านะครับ เห็ดแบบนี้ไม่รู้ต้องปลูกแบบไหน น่าจะมีวิธีปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บให้หมดเลยนะครับ ก็ได้มาหน่อยหนึ่ง นี่ มันมีทั้งขึ้นแบบกำลังขึ้นและกำลังจะเหี่ยวด้วยนะครับ โอ้ ฝั่งนู้นก็มีนี่หว่านี่ ดูนะ ฝั่งนู้นยังมีอยู่ มา แล้วก็ได้ประมาณนี้ อันนี้กำลังขึ้น กินดิบเลยนะครับ มันสามารถกินดิบได้ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไร กินดิบได้นะครับ มีเยอะทุกคน ก็คิดว่ามีหน่อยเดียวก็ไม่ได้หน่อยเดียวนะครับ ดู ตอไม้นี่ก็มีหมดเลย ฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่นะครับ โอ้ มีสุกบงตอไม้นี่เลย นี่ ก็น่าจะเอากลับไปกินได้มื้อหนึ่งพอดี ตอนแรกก็คิดว่าไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็ใช่ มา เราเก็บก่อนนะครับ ทุกคน สรุปเราได้เยอะนะครับ ดูเห็ดพวกนี้นะ มันก็จะคล้ายเห็ดอ่องหรือเปล่า เขาเรียกว่า ก็ไม่รู้นะ เนื้อมันจะอ่องๆ นะครับ ถ้าเอาไปย่างน่าจะอร่อย มันสามารถกินดิบได้นะครับ มันก็จะออกรสชาติแบบเย็นๆ มันๆ มันคล้ายๆ ประมาณนั้นนะครับ ก็เขาเรียกว่าเห็ดอ่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ได้ประมาณเกือบ 1 กิโลนะครับ เห็ดพวกนี้ไม่รู้เขาปลูกกันยังไง ส่วนมากจะเห็นในป่านะครับ ถ้าเอาไปย่างนี่อร่อยนะ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะครับ เรากินดิบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ถ้าเอาไปย่างนี่น่าจะอร่อย เพราะว่ามันกินดิบได้ เนื้อมันนุ่มนะครับ โดยที่ไม่ต้องเคี้ยวก็ได้ ก็ไม่ได้เห็ดอ่องอย่างเดียวนะครับ มีเห็ดเผาะด้วยนะฮะ เห็ดเผาะที่เราได้มาก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็สามารถกินดิบได้ มันหนักจัง ทำไมมีดีเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะกินดิบให้ดูนะครับ โอ้ มันจะติดขี้ดินหน่อยเนี่ย แกะออกมา เอ้ย ข้างในมันขาวๆ แบบมันกำลังขึ้นใหม่ๆ มันจะอร่อยช่วงขาวๆ นี้นะ บางคนเขาชอบกินตอนแก่ แต่ผมชอบกินตอนมันกำลังขึ้นใหม่ๆ นะ ดูเด็ก <laughs> ดำปี๋เลยนะครับ เดี๋ยวเรากินดิบให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ้าว ร่วง ก็จะประมาณนี้นะ เวลาแกะออกมา อร่อยนะครับ โดยที่ติดขี้ดินไปเลยนะ ก็สำหรับวันนี้เราได้เห็ดสองชนิดนะครับ นี่ อันนี้ค่อนข้างเยอะอยู่ เต็มใบไม้เลย เอาไปยันอร่อยนะครับ ก็เห็ดเผาะ ก็เดินไม่ไหวแล้วนะครับ ปวดขา ใส่รองเท้าอันนี้มันปวดทีเดียว ดูดิ ก็กลับมาได้หน่อยนึงก็ต้องเดินลงภูเขาลูกนี้นะครับ วันนี้เราเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็วันนี้เราเอาแค่นี้ไปก่อนนะ มาพบกับ EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ